สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Retrospect นะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนโปรโมชั่นอัปเดตครั้งใหญ่เนาะ แบบเอ่อจากเซตเก่าเนี่ยก็เซตใหม่ๆเนี่ยจะอัพขึ้นมานะครับ เซตเก่าไม่ได้ปรับเยอะนะครับ แต่ว่าเซตใหม่มันอัพขึ้นมาให้ของมีราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าโปรที่แล้วเนี่ยแม่งราคาตกกันฮวบๆเลยนะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับจะเป็นประมาณนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แค่เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ก็คือทุกเซตเนี่ย จะมีความสามารถแตกต่างจากเซตโปรโมชั่นเก่านะครับ คืออัพขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะ สมมุติเป็นเริ่มผมเริ่มต้นที่เซตพันแล้วกัน เซตพันเนี่ยก็จะเป็นอัพเป็นพันห้านะครับ เหมือนโปรที่แล้วนะ แล้วก็พันห้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสองพันโปรที่แล้วนะครับ แล้วก็สองพันเนี่ยจะเท่า ยู อาร์ เหมือนโปรที่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของสี่พันเนี่ยจะเป็นถึกขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อแต้มแรกสะสมนะครับ ปืนนี้แม่งเห็นปะความแรงปืนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในแต่ละปืนเนาะ เพราะว่าเซตเนี่ยมันถึกขึ้นนะครับ ประมาณนี้ละกัน ผมบอกเลยว่าอยากเล่นปืนนี้มาก แต่แม่งจำกัดไง แล้วในส่วนของกิจกรรมฟาร์มนะครับ ดูนะ แอดมินป่าขนาดไหน ก็ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ไล่ลำดับไปนะครับ ก็เริ่มต้นที่ เอ่อ เซตพันห้าแล้วก็ได้รับเงินหนึ่งหนึ่ง เอ่อ ห้าร้อยบาท เฮ้ย โทษที ห้าสิบบาท แล้วก็ที่สองได้เป็นเซตสองพันนะครับ แล้วก็เงินสดห้าสิบบาท แล้วก็ที่หนึ่งนะครับ ได้เป็น กล่องสุ่มของตัวห้าพันนะครับ แล้วก็เงินสดอีกหนึ่งร้อยบาท เออ เฮียของดีว่ะ แอดมินแม่งใจอยู่ แล้วก็ในส่วนของเปิดกล่องห้าร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้จะเปิดให้ดูด้วยนะครับ ว่าคุ้มอยู่นะ สำหรับวันนี้นะครับ วันก่อนๆเนี่ยเกลือมากนะครับ มันไอคลิปก่อนๆนะ แล้วก็นี่นะ เซต เอส นะครับ ก็จะเหมือน สาม เอส เนาะ เซต สาม เอส จะเหมือน อี เอ็กซ์ เหมือนโปรที่แล้วนะครับ อี เอ็กซ์ ก็จะเหมือน ยู อาร์ โปรที่แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของ ยู อาร์ เนี่ยก็จะเหมือน สี่พัน โปรที่แล้วนะครับ แล้วก็ สี่พัน เนี่ยจะถึกสุดในเซิร์ฟนะครับ ประมาณนี้ เซต craft นะครับ ก็ เอ่อ craft ยากขึ้นไปอีกนะครับ ปืนเนี่ย damage ประมาณพัน ไม่มั่นใจเหมือนกัน พันห้า หรือเปล่า ต้องมารอดูนะครับ ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดู แล้วก็แชร์กลุ่มนะครับ ได้รับของตามนี้เลยนะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เซตหมื่นนะเหมือนเดิม เซตสั่งทำนะครับ แล้วก็จะมีอันใหม่มานะครับ เป็นเขียนว่าเซต วี ไอ พี นะ เซต วี ไอ พี นะครับ น่าจะได้จากการสั่งทำอันนี้แหละมั้ง เขาเรียกว่าเซต วี ไอ พี นะครับ ผมจะ
One hour later.
นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ผมก็จะเปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับ กล่องห้าร้อยเนี่ย เติมห้าร้อยบาทได้แค่กล่องเดียวนะครับ แต่ว่ามันจะแถมแถมไปในโปรโมชั่นนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ครับ โอ้โห ตัวสามเอส โอ้โห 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 อุ้ย เฮีย หัวสี่พัน ไอสัตว์ อันนี้ของ ของดีเลย คุ้มเลย อันนี้ของดีเลย ฮึบอ๋อ อ๊บอ๋อ อ๊บโอ้ไอ้ เออแต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับได้ได้หัว super rare มานะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับว่าจะเป็นประมาณไหน ติ่มทั้งหลายเดี๋ยวนำเอง
ไม่ใช่
นายซื้อต่อใครมา นายคือใคร
ผมไม่ได้ซื้อ
นายคือใครนะจะนายเอาตัวน้ำ
มันตายกูบอกเลย
เฮ้ยผมเล่นเหรอ
เออ
ไม่บอก
เพราะว่ามันเคยเป็นรหัสที่เก่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกือบต้องขี้
เฮ้ยเรียกเรา
เกือบก็บ้าแล้วยังถึกอ่ะไอ้เหี้ยตัวละครอ่ะ
รอรอไอ้แบนไอ้แบนเจ้าแบน
ว่าอะไรมันต่อยใครกันอ่ะ เฮ้ยไปไหนกันน่ะเฮ้ย
พี่อยู่ไหนล่ะ
พี่ถามข้างล่างดิ
มันอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อแล้วก็ไม่บอกผมก็ไม่เห็น
ไม่ดูอ่ะ
<laughs>
กดเอฟเฟกต์โคตรแหลกเลยเนี่ย
รอตีเก้ารอไอ้แบน
เฮ้ยมาดิ
พี่บอกกันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนำให้เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยของซับใจเย็นครับ
เออใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
หมดตีแล้ว
เราอยู่ด้วยกันนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวนายไม่เอามีดมาเหรอ
เอาขึ้นมาดิ
เออคือผมค่อยลงมา
โอ้เกินไปเขาเล่น
ไม่ต้องกลัวผม
ไหนวะ
ของใหญ่นะเนี่ย
ไม่ทิ้งนะเอ้าผมก็เล่นทันไงผมก็ไม่ได้ทิ้งนะผมช่วยนะ
ไหนวะผมยิงใครวะ
ยิงไม่เข้า
เฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละตัวเนี่ยเอ้าสวยดิเพื่อนอย่างงี้สวยสวย
หลับแล้วอยู่อยู่
ตายนะกูบอกเลย โอ้ตัวตัวผมถึกมาก
ตัวตัวเสื้อขาว
ผมจะทุกว่าผมจะตายเลยนะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ตรงกูตอง
ไป
ตองแล้วเพื่อน
เฮ้ยเอเลี่ยนเล่นอะไรอ่ะ
เอเลี่ยนไม่เอาของมาออกเลยอ่ะตอนแรกยังถือของ
เออซื้อของมาขึ้นมาเหี้ยพังขึ้นมากูแตก
เฮ้ย เออตัวเขาถึกอะ
อะไรกูไม่ได้นี่ก็โอ้โหกูก็เล่น
ตัวถึกมากตัวถึกมาก ฟินฟินอย่างเงี้
ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ย
เหรอ
เออหัวแตกปะ
ไม่รู้
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
จังหวะนี้กูของบังได้
สวัสดีฮะลุงลุงลุง
ฟิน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 
ฉันใช้ชีวิต
โอ้ตัวยังถึกอ่ะ
หนึ่งส่วนสี่ไม้เท่านั้น
เฮ้ยมามี่บังหน้ากูอี
กดที่ กดที่ว่างกดที่
ยังไม่คิดว่าจะตายเลย
รัก
กดที่ว่างไหมตีที่ที่พี่ชายผมเป็นคนดิ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะลูกพี่
งงอะเด็กครับไอ้โนม
แป๊บนึงนะ
ไปนะครับผมโซโล่เอานะครับ เพราะว่า ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ
เอาหน่อยพี่เอาสุนัขออกตีแล้วเนี่ยเอาหน่อย
มา โอเคโซโล่เนี่ยแหละงานดีสุดแล้วครับ
เอาดิอย่างไวเราพวกเรากลัวอะไรวะเอ้ยไม่มีปูตุ๊กว่ะข้างนอก เอาดิกลัวอะไรอ่ะ
เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
ใครยิงวะ
ต้องอย่างนี้ดิวะ
เอายาก่อน
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
เอาสุดเลย
เฮียวิ่งมาหากูหมดเลยสัตว์เอ้ย
มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันถึงจะเป็นการโซโล่ ว้าวฟินฟิน
งั้นบันไดกลางมีตัวขึ้นบันไดกลาง
ฟินฟินเว้ย ครับ อยากให้กูโซโล่เองกูว่าจูกูรัวฟินๆน่ะ ตัวยังถึกอะ ตัวไม่ถึกมาก ตัวถึกมาก ตัวยังถึกตัวยังถึกเฮ้ยมีคนข้างบน ครับ มาดิพร้อม พร้อมลั่นทุกอย่าง
เอาชนะเขาเราอยู่ชั้นห้านะเพื่อน
ไอ้อีกพวกนึงอยู่ไหนวะ มึงอย่าหนีมึงอย่าหนี
ไอ้ฟ้ากูเห็นเขารอเดี๋ยวโดนใครตี
มึงอย่าหนี
มึงคิดว่าไงวะ
เฮ้ยกูฟันไม่โดนเหมือนเมื่อก่อนเลย ครับ ตายกูบอกเลย
เหี้ยค่ะ
ตาย ฮึบ
อุ้ยตัวหมื่นไอ้เหี้ย
กูบอกเลยตายกูบอกแล้ว
ตัวหมื่นเหรอ
บอกแล้วว่าตาย ทุกดอก
เมื่อกี้มันเป็น เหมือนโกคูอ่ะ
อยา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 พอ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 
กูฆ่าหมดกูฆ่าหมดไม่สนรู้ใครใครยิงมัน
พอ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 
แบงค์อย่าได้ไหมมีอารมณ์อ่ะแบงค์
พอ
ยังไม่ตายได้ไงวะ
แบงค์อย่าค้างแบงค์อย่าค้างไม่เอาแบงค์แบงค์จะทำอย่างนี้ ไม่รักเลยนะอย่างเงี้ย
ไม่ตายได้ไงวะ
เอ๊ะหนูกลัวตัวที่อะไรวะติดจริงๆ
พีเตอร์อีกตัว
ครับ
หรอก
นี่นี่ไงแม่งฟันกูไม่อยากด้วยเนี่ยโอ้ไม่น่ารักเลย
ครับ
มันไม่น่ารักจริงไอ้เหี้ยกูโดนแต่อะไรไม่รู้อ่ะ
ตีไว้ก่อนนะคนหนึ่ง
เด็กนักเรียนเลยเขาแล้ว
ขอหนึ่งคิว
อู้แต่พกกับตัวละครกูอย่าง
ชื่อก่อน
ไอ้เป็นเจ๊เด็กเก็บไม่ทันกูหรอกเมื่อกี้นะเมื่อกี้
โกงแล้วก็เซ็ต
มึงเก็บของเลยที่มาเลย
อย่างโกง
ไอ้เป็นเจ๊เด็กมันเก็บมันเก็บไม่ทันหรอกเมื่อกี้นะ
เฮ้ย
มึงตัวเก็บของเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสะกิดหรือเปล่าเนี่ยสะกิดหรือเปล่าเนี่ยตามหลังเนี่ย <laughs> ว้าย ไม่รับตีเว้ยไม่รับตีเว้ย เฮ้ยมันอยู่ชั้นสองกันเพื่อนๆ
เดี๋ยวพี่เล่นชั้นสองเล่นชั้นสองเย็นๆนะพี่
สรุปเอาชนะ easy ครับ
มาดิ กูไม่กลัว
เล่นชั้นสองบ่อยๆนะ
กูไม่กลัวใครทั้งนั้นอ่ะงานเนี้ย
เล่นหน้าตัว
ไอ้เหี้ย
นะนะพี่
ตัวกูอย่างโกงจะไปกลัวทำไม ไม่รับครับไม่รับครับ อย่าพยายามตีมานะครับ
ตีรัว
เฮ้ย เกือบต้องขี้เหี้ยไม่โซโล่ใส่กู เฮ้ยเฮ้ยใครใครมากวนตีนอ่ะเฮ้ย
กูตกใจนึกว่าเรียกใครกู
ไปไปไป
เฮ้ยใครมากวนตีนใส่กูเนี่ย เฮ้ยใครมันกวนตีนเนี่ยเฮ้ยใครมาตีมันเรื่อยๆวะ เอามากูรับแล้ว
โอ้แม่งไปกดรับใคร
เอามามึงขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
กูรับแล้วมึงขึ้นมา
ไปดิเอาสิ
มึงมาดิ
เราก็วัดดิจังหวะเนี้ยเราต้องวัดแล้ว
มึงขึ้นมาเลย
เอาดิลูกพี่อยู่ในตี้แล้ว
ไปไปดักชั้นสอง
ไปแล้วไม่รอไม่สนใจใครบอกแค่นั้นแหละ
ผมว่าผมจะไม่โดนรวบนะครับ
ทำไมอาสุนะไม่พูดกับคนดูเลยวะ
ฮะ กูก็พูดอยู่นี่วะ ก็พูดอยู่นี่
อาสุนะอาสุนะอาสุนะ
ไอ้เหี้ยเกือบแตกไอ้เหี้ยปั๊มยา
อ่าน
ชั้นแรกมาเต็มเลย
ชื่อเรียก
ชั้นแรกมา
ไหนวะ
ขึ้นไป
เฮ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย เอาเลยเลยเลย
อย่าไปกลัวดิเรามีอาสุนะ
เหี้ยกูใจหายแวบอ่ะเมื่อกี้
ว่าช็อตนี้มีแจกว่ะ
พี่อาร์ตหน่อยพี่อาร์ตพี่อาร์ตหน่อย
สิบคนไม่มีตี้แล้วครับ เฮ้ยผมโอ้โหผมตั้มขนาดผมปั๊มไม่ดีเนี่ยปั๊มคอเนี่ย เรื่องผมไม่หายเลยว่ะ เรื่องผมยังอยู่ครบ
กูว่าแจกนี่กูว่าแจกแบบเนี้ย
ว้าวโอ้ติ่มกันเกินแต่ละตัวเฮ้ยขึ้นมาเพื่อน อย่าโซโล่ใส่กูเหรอ
ไอ้เหี้ยตัว
พี่อาร์ตต้องตายให้เด็กดูนะพี่อาร์ต
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยิงกูเออยิงติดพิษเออเลยเออ
ให้ผมขอซื้อน้ำวิ่งก่อนแล้วกัน
พี่อาสุนะตัวพี่
ยังไม่ภาษาเพื่อนเล่นเลย
ฮะ
อาสุนะพาเพื่อนเข้าโต
โอ้ยโอ้โหยิงติด
มามามาตามมาตามมา โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยมา
เอาดิจานจานน้ำดิจาน
ตัวละครอาสุนะแม่งกัด
จานจานใส่ดิจานใส่ดิก็อยู่จานดิเข้า
จานสวนดิ
สวนอยู่ เฮ้ยกับตาย โอ้ต้องมีโล่ต้องมีเข็มเข็มอันนึงนะครับ เฮ้ยอยู่ไหนกัน
จานจานโดดทำไมอ่ะ
มึงเก็บไม่ทันกูหรอกพี่บอกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่อาร์ตตัว
เป็นอะไรวะ มึงเก็บไม่ทันกูหรอก
ครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ
เป็นอะไร
เพื่อนหมื่น
เป็นเท่าไหร่
กูขึ้นแล้วอย่างเงี้ย โอ้ตัวผมถึกมากแบบเพนฟินน่ะ
รอยเหี้ยในตัวเขาไม่ยังสุดเลยเหี้ย
ปินก็เฮียแล้วโดนปืนหมื่นไปก็โดนลองขี้เหมือนกันอ่ะ
แล้วสรุป
เฮ้ยรออะไรกันอ่ะเฮ้ยรออะไรกันอ่ะ
กูเก็บของก่อนว่ะ
เฮ้ยรออะไรเนี่ย
ประมูลได้กูอยากรู้
ตึกเล็กมั้งดิอาชนะ
โอ้ เฮ้ยเอางี้เอางี้ขอแคมป์บอกเขาขอแคมป์บอกเขา ขอแคมป์ครับพี่
โอ้แคมป์อะไรที่อ้วนก็อ้วนเยอะของ
ฮะ
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
อ่าโอเคครับ นาบอกให้แล้วอ่ะไปไป
ไม่มีด่าด้วยอ้วนก็อ้วน
เอา ไอเด็กเฮียนี่ ไปไปไปแคมป์แคมป์แคมป์ ขึ้นมาดิ เฮ้ยพี่ครับพี่ครับขอแคมป์ครับ
โอ้ยแคมป์ไม่รักกูเม็ด
ไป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 
ตึกเล็กแบบไหนนี่
ขึ้นมาดิจะไปไล่เขาทำไมอ่ะเฮ้ย
มาไล่ยิงกูอะพี่
ยังเล่นกันเป็นหรือเปล่าเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาห้ามโดดนะใครโดดเป็นตุ๊ด
ได้ได้
ใครโดดเป็นตุ๊ด
กระโดดเลยนะ
ใครโดดเป็นตุ๊ด
ขอเป็นตุ๊ดแล้วกันวันเนี้ย
เอา
นอนเหมือนกันเลยน้อง
กูเห็นทุกวันเลย
เอาฮะ
แล้วมึงอ่ะ
เออจริงน้องพูดถูก เอางี้วันนี้แทงให้ฟินๆเลยตัวละครดีไปประมูลกันได้ครับ
เนี่ยจริงป่ะไปกดเจ็ด
อ่ะลองเปิด เลือดแทบไม่ลดอ่ะ
ถ้าปิดให้เหี้ยเดี๋ยวกูโดดไม่ได้
มาดิ เฮ้ยฟังนะเอาเอาเอาแต่เอาแต่หมื่นใหม่นะเอาแต่หมื่นใหม่
นอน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 
เฮ้ยใครมันกดตีนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแกงตู้ถ่ายเลยมีแต่ตู้ไอ้เหี้ยโดนหมด
เกือบตาย
อาสุนะแม่งแทงว่ะเอาดิ
เอาดิน้อง
เมื่อกี้กูไม่เป็นตุ๊ดหมื่นกูแตก
เอาขึ้นมาดิเอาโอ้กูอยู่คนเดียว
พี่ลองเอาของมาแบ่งพวกผมเล่นดีเดี๋ยวขึ้นเลย
เฮ้ยอย่าอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวมาแซงก็
เย็ดเด้อ
โอ้ยที่นี่ยิงกูติดพิษร้อยตลอด เฮ้ยปืนเป็นเลงอย่างวะ
ปืนยิงปกติมันไม่ดีเลยยานะ
เฮ้ยเพื่อนเมื่อไหร่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพานำมาตามมาตามมา
โอ้โหลูกพี่ลูกตัวละคร
ตึกเล็กดีกว่าพี่ตึกเล็ก
อ่ะตามมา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 
แคมป์ตึกเล็กดีกว่า
มันจะแคมป์อะไรตึกเล็กวะ
นี่ไงตามมา
อ่ะดูเลือดฟินฟินปะล่ะ
โอ้ยฟันแล้วเหมือนไขมันเด้งสู้ไอ้เหี้ย
ฮะ อ่ะเอางี้เอางี้ตึกตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็ก
สวย
ไอ้เหี้ยตัวเนี่ยนะโคตรเหี้ยมองแบบสามมิติอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดเยอะ เราทีมเดียวกัน
สามมิติไอ้เหี้ย
ฮะ
จังหวะนี้
ต้องต้องใส่แว่นมองมันเนี่ยไอ้เหี้ยตัวสามมิติเนี่ย
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอางี้ฟังฟังฟังตรงนี้เลย อย่าเข้าไปในห้องตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โดนโดนดึงหน่อยโดน
ตึกเล็ก
พร้อมเลยพร้อมเลยถ้ามันมาคือคือเอาเลยนะมันมาปุ๊บเอาปั๊บมาเลยนะ
อะไร
นะ
เน้นที่หัวเน้นที่หัว
ได้ได้ได้ไอเอาเอาตัวนี่นะที่เล่นหมื่นนะตัวเล่นหมื่นนะ
ตัวเล่นหมื่นแบบไหนบอกหน่อย
ไอตัวเล่นพกหมื่นอ่ะพกหมื่นใหม่อ่ะ
รอยิงยิงยิง
เติ้ลนะเติ้ลนะ
ใครอ่ะ
โอ้ยยัดแม่
มันยืนกันเป็นกองทัพ
หรือจะเอาพกพิษก่อนก็ได้ฟินฟินอ่ะ
เอาชนะก่อนเลยตัวแทงอ่ะ
เอากีตาร์ก่อน
โอ้ยวางแผนกันอย่างดี
ไอพวกมันไปไหนวะเฮ้ยมันมาตึกเชื่อมไอ้เหี้ย
มันมาแล้วเฮ้ย
เอาวัดวัดวัดเลยวัดเลยวัดเลย
เอาชนะไปไหนวะเฮ้ยเอาชนะหายเฮ้ย
หายเหี้ยอะไรกูไม่เคยเข้าโซน
ชนะหายเฮ้ยไปไหนวะ
เรียบร้อยแตก
ฮะไม่แตกวะ ไปไปตึกใหญ่ตึกใหญ่ตึกใหญ่
ไอ้เหี้ยโรบินฮูดนี่มัน top form จริงๆนะพี่ชาย
<laughs> ตึกใหญ่ตึกใหญ่เว้ย
เร็วอ่ะ
ธรรมดาพอดีซิกแซกไปครับ
โดนคนแรกอ่ะ
เอ้าร้องโดดคนแรก เฮ้ยมารีมาตึกดิมึงจะทำอะไรกันนะเฮ้ยเล่นกันเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นดิ
เฮ้ยเล่นวอซีหรือเปล่าเนี่ยหรือเล่นเกมปลูกผักวะ
ตัวก็โกงอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดเยอะ เอาไอ้ลากหัวฟังนะ เอ้า
ผมตายแล้ว
ไม่กูมาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ผมจะตั้งโลกตรงนี้เฮ้ยกูไปตั้งโลกตรงนู้นเฉยเลย
คนเที่ยวโปรแม่งมีสี่คนแม่งหูเหมือนสี่สิบเลยค่ะ
เอาฟังนะฟังนะ
สี่คนแต่โปรทุกคน
ไม่โปรหรอกไอ้เหี้ย
ยิงหน่อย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 เร็วยิงหน่อย
ดิเอาดิเอาชนะแทงดิแทงดิ
เอางี้ยิงฟรีไปเดี๋ยวแทงให้
เพื่อนลงไปแทงเลย
กูเอากูละกูละ
อย่านะชนะอย่าให้มันแตกนะ
มันพูดอะไรวะ
ขึ้นหน่อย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 
ไปตีเพื่อนไปดิ
สองพันสิบแปด
เฮ้ยคอยยิงฟรีนะเว้ยมึงอย่าโดดนะเว้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วเนี่ย ยิงฟรีไปยิงฟรีไป
เป็นแบบนี้ไม่กล้าขึ้นไปเลย
อย่าโดดนะเว้ยยิงฟรีไปนะเว้ย เฮียฟันเข้าบ้างวะเนี่ย
มันโดดมาหลังเว้ยเพื่อนเมื่อกี้กูกดทิ่มเลยว่ะ
เอาชนะไปไหนวะ
ไอ้ที่แม่งวันมันโดดที่สัตว์
ธรรมดา
น้องไปไหนอ่ะน้องไปไหนอ่ะ จะได้ไปไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนของกู โหล ของกูกับตัว
ไอ้เหี้ยปืนหมื่นจะวัดกับกูไง ยากหน่อยเฮ้ยมันก็ขึ้นมาสิรออะไรล่ะขึ้นมาสิ
ไอ้มึงเตะไอ้เหี้ยมึงเตะอ่ะโอ้มันโดน
ต่อยใครอ่ะมึงต่อยผิดคนไอ้หนุ่มมึงต่อยผิดคนโอ้มึงไปต่อยต่อยคนที่ไม่ใช่ของ
เฮ้ยยิ่งวันมึงดิ อ่าเอาแต่กู
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มึงแค้นเหรอมึงแค้น
เฮ้ยเหี้ยมีอะไรเด้งไม่รู้ด้านขวาล่างเฮ้ยขวาบน
กระดูกกู
ขอแป๊บนึงนะโอเคหายละไอ้เหี้ย
อะไรพี่ชายใหญ่
อะไรครับฟินฟินครับอุ้ยเกือบตาย
อ๋อ พี่ตี้โรบินฮูดไปหน่อยพี่หัวตี้อ่ะ
พี่มีแต่โรบินสันนะน้องเอาปะ
พี่ตี้โรบินฮูดไปหน่อยอ่ะ
พี่มีแต่โรบินสันเอาไหม
เออ
พี่อะไรล่ะโรบินฮูดดิ
ไปดู
โอ้โหบังกู
พี่โรบินฮูดไปหน่อยพี่พี่มาสภาพมือ
เฮ้ยไม่ออกเลยเหรอ ไม่รู้กูไปละ
เจ็ดดิ เอฟ เจ็ดดูดิ
กูไปแบบยาว
ๆเว้ยหัวตี้กูข้างโซนตลอดว่ะ ไม่ไหววะเนี่ย
ๆเฮ้ย
โรบินฮูดไปหน่อยคาถาหมื่นอ่ะ
โรบินฮูดเอ้ยตี้โรบินสันไปตี้โรบินสันไปดิ
นี่ผมไม่ลดเลยอ่ะเออฟินฟินมากอ่ะ
กูถึงจะนั่งหน่อยเลยเหรอวะ
กูตีรุ่นใหญ่เลยวะ
นนนนนนฝั่งนี้นนชนะไม่เห็นมันเลยวะ
พี่อาร์ตสู้สู้พี่อาร์ตสู้สู้
สวนไม่ดีอ้วน
เดี๋ยวก็ตายดิผอม
ละลายใช้ปืนตัวนี้ละลายแข่งมันไม่
เอ้มึงมึง
เฮ้ยมึงเห็นว่ามันกูโดนเนี่ยมึงก็มาช่วยกูหน่อยดิเฮ้ย
ขึ้นไปมันจะใส่ยังไง
โอ้โหติดพิษร้อย เฮ้ยเนี่ยอย่างน้อยไอ้ภูมิพลมันก็ช่วยกูไหม
ไม่ทำที่โคนแตกกระจาย
สามสิบสามเอ็ด
เป็น support อยู่นะเว้ยข้างบนเนี่ย
เนี่ยมึงเห็น เอฟ เจ็ด กูไหมเนี่ยกูขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหกูเห็นเลือด
โอ้โห
โอ้โหไอ้นี่ค่ะ
มันเป็นยังไงมึงมาหักดูเนี่ยเฮ้ย พาตีนมาหักกูเต็มเลยเฮีย
ถึกมาก
โอ้ยพวกพิษโคตรแรง เฮ้ยสวยเพื่อน
หนูดิอย่ามาทางนี้ดิ มาดิอาชนะดิ
เกือบตายน่ะ ดูเลือดกูซะก่อน มันก็ขึ้นมาเอ้ย
ยืนดูยืนดู
ใช่ใช่แค่ดู
อะไรเนี่ยโอ้แต่ละตี้แต่ละนาย
ยิงหาพ่อ
ผมแตกแล้ว
ได้หรออ๋อขอโทษนะครับ
หัวตีไม่ยืนอยู่ข้าง
ให้ยิงให้ยิงให้ลองยิง
เฮ้ยมาดิมาดิให้ยิงเหรอมา
กลัวกลัวกลัวให้เรายิงให้เรายิงให้เรายิง
โอ้พื้นที่อะไรคุณโกเอ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
โอ้
ไอ้ที่ทีมกูมันดีจริงเอางี้หาหนึ่งหนึ่งเอาปะ
ตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็ก
เอาไปตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็ก
ตึกเลยตึกใหญ่ไม่ไหวหรอกพี่
โอ้มันจะตึกไหนมันก็ไม่ไหวแหละไอ้เหี้ย
บันไดอ่ะ
พี่อาร์พี่อาร์ถ้าพี่อาร์ไม่แตกพี่อาร์ต้องแจกของนะ
ได้ได้ได้
ซื้อตึกให้เล่นเดี๋ยวแอดได้บอกแอดมินให้ซื้อตึก
ซื้อตึกให้เล่น
ได้มีกำลังใจไปกดกดไลค์ดิเอ้ยกดไลค์ที่
แปลกๆนะ โอ้บอกมาตึกเล็กเพื่อนยังอยู่ตึกนั้นอยู่เลยเหี้ยความสามัคคีอยู่ที่ไหนวะถามจริงเลย
อยู่ที่ไหนถูกต้อง
เอ้าใส่โฟที่ทำไมอ่ะ
เอางี้ห้ามห้ามห้ามหนีนะห้ามหนีจะจะปิดคลิปแล้วจะปิดคลิปแล้ว
ฮะ
ดึงดึงเข้าดิ
เรียวาเขาเหลี่ยมอ่ะ
ห้ามปิดคลิปเอ้ยห้ามปิดคลิปพี่อะไรวะห้ามหนีนะห้ามหนีนะออกมาดิออกมา
ออกไปยังไงไม่ใส่สโมกที่ไอ้
ดีกูใส่สุดเลยใส่สุดเลยจะได้ไปไหนวะใส่สุด
แต่ไม่มีใครเอาคุณลง
ยิงดิยิงดิ
เดินหมุน
เดิมหมุน
พี่อาร์เอาเท่าที่ไหวพี่อาร์
เฮ้ยถอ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 ย
โอ้ยเป็นไม่ใช่ปากควายอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่นกันอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะเฮ้ยมันดูอึดอัดจังวะ
กูเห็นมันออนนานไล่เยี่ยมมา
ดูอึดอัดจังวะไอ้เหี้ย
เอาดีอาโต้วัดสุดีอาโต้
วัดสุดตลอดอ่ะ วัดสุดตลอด
เฮ้ยมึงอยู่ทำไมกันในโซนนะออกมายิงหน่อยก็ได้นะ
วัดสุดตลอด
สุนัขกูก็สุดเกิ
โอ้ยอะไรมองอะไร
เฮ้ยไม่ใช่อาร์เซนอลเลย
อาอาอย่า
นี่ฝั่งทำมาเต็มเลยที่อะไรบ้างวะเนี่ยผักเป็นที่กูไม่เคยได้เห็นได้เห็นละ
กูแตก ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะถ้าผมอยู่ต่ออีกนิดนึงผมน่าจะแตกนะครับโอเคบ๊ายบายนะก็ความโกงของเซตนี้ก็ดูกันไปนะครับ